ทำ skin cycling ให้ผิวดูเด็กทำยังไงถ้าคุณเป็นคนผิวแห้ง สำหรับสาวๆผิวแห้งนะคะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันรู้สึกแห้งกร้าน แต่ว่าอยากผลัดเซลล์ผิวเหมือนกัน แต่ก็กังวลว่าใช้กลุ่มไหนดีนะลูกปัดจะมาแนะนำนะคะ หลักการก็คือเราจะแบ่งเป็น สี่ วันนะคะ แล้วเราจะทำซ้ำๆทุกๆ สี่ วันนะคะ สี่ วันเนี้ยตอนเช้าเนี่ยเราจะเน้นก็คือทามอยเจอไรเซอร์นะคะ กับกันแดดในตอนเช้าทุกวันนะคะ แต่ในตอนกลางคืนจะมี routine ที่แตกต่างกันในแต่ละวันนะคะ ก็คือ ในวันแรกนะคะ เราจะใช้ก็คือล้างหน้าให้สะอาดตามด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแห้งให้ใช้ในกลุ่มที่เป็น เอ เอช เอ นะคะ ทาที่บริเวณผิวหน้านะคะ ได้เลยแล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์ตามไปนะคะ ตัวนี้ในวันแรกของของ day one เนี่ยมันจะเป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวค่ะสำหรับคนที่มี dead skin เยอะๆ รู้สึกว่ารอบการผลัดเซลล์ผิวเราช้าลงเพราะอายุเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันแห้งกร้าน แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะผลัดเซลล์ผิวนะ แนะนำให้ใช้กลุ่ม เอ เอช เอ ในวันแรกนะคะ วันที่สองถัดมานะคะ เราจะเริ่มใช้นะคะ ก็คือตอนเช้าใช้เหมือนเดิมค่ะ ก็คือ ตัวครีมแล้วก็กันแดด แต่ตอนกลางคืนเราจะล้างหน้าให้สะอาด เติมครีมนะคะ แล้วก็เติมกลุ่มเรตินอลได้ค่ะ กลุ่มเรตินอลนี้นะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะ ใต้ผิวนั้น และก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว หน้าที่ดูหมองเนี่ยดู ใสขึ้นนะคะ ซึ่งมันต้องใช้อย่างต่อเนื่องเนาะ ตอนนี้เราก็ใช้ครีมใช้เซรั่มของอออาร์แกนได้เลยนะ ตัวนี้มีเรตินอลผสมนะคะ แล้วก็มีช่วยเรื่องจุดด่างดำด้วย อันนี้เป็นวันที่สองนะ <coughs> วันที่สามนะคะ ส่วนกับวันที่สี่เนี่ย เราจะกลับมาใช้แค่ล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็เป็นมอยเจอไรเซอร์สองวันติดกันค่ะ ทำแบบนี้วนกลับไปวันที่หนึ่งใหม่ แต่พอใครนะคะสามารถใช้ตัวเรตินอลแล้วไม่แพ้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ทุกวันได้เลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยใช้เรตินอลอยากทำ skin cycling ให้ผิวมันใส ก็สามารถใช้อันนี้ได้เลยนั่นเองค่ะ ลองไปใช้กันดูนะคะ